ฟินสุดๆไปเลย โอ้เออเยี่ยวก็ดีนะอย่าขี้เลยลูกโอเคนะจริงๆหุ้ย มันมัน ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับมาพบกับช่องเดิมนะเออเราก็ทำการลงคลิปไปเมื่อวาน ปุ๊บอ่าลงคลิปไปใช่ไหม คนดูสี่สิบหกคน แต่ทำไม ยอดสามพันสี่สิบสามทำไมไม่ยอมกดติดตามกันใครที่ยังไม่กดติดตามนั้นก็เอานิ้วไปกดติดตามซะเถอะนะผมขอร้อง please เถอะนะ ช่องคุณภาพคุณภาพจริงๆวันนี้เราก็จะมารีวิวห้องนอน มาดูกันว่าแบบ เริ่มจากไหนดีเริ่มจากที่นอนก่อนนะอือ นี่ก็จะคือ นี่ก็คือห้องนอนของผมนะครับท่านผู้ชม อ๋อ มันก็จะมีปลาทูตัว ตัวหนึ่งที่แม่งนอนโง่ๆอ่ะเออมันเหมือนหมอนข้างมากกว่านะท่านผู้ชมถ้าเกิดพูดตามหลักทางทฤษฎีความเป็นไปได้นะ ใช่ไหมอะปลาทู ดูหน้ามันดิหน้าโคตรเศร้าเว้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
จะเศร้าอะไรขนาดนั้นและนี่ก็ตามจริงห้องแม่งโคตรสกปรกเลยแต่รู้ว่าจะต้องถ่ายคลิปปุ๊บแม่งรีบจัดเลย แต่นี่ก็เมื่อคืนมันก็มีแมลงบุกมันเป็นปวกเออนี่ ยุงยุงยุงทุกคนเห็นยุงไหม
Nope.
ทุกคนเห็นยุงไหมเมื่อกี้ผมเห็นยุง แม่ ถึงไหนละเออ ห้องผมก็จะมี กีตาร์มีกีตาร์ใช่หนึ่งตัว มีพิณอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีนี่ทำให้ชีวิตเราได้นอนหลับสบายมากขึ้น แอร์แล้วก็มียุงด้วยเมื่อกี้บินผ่านกล้อง แล้วก็นี่ถึงจะมีแอร์แต่ก็เปิดพัดลมแม่งนอนทั้งคืนเลย นี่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 รีวิวไม่ได้ มันต้องรีวิวจริงๆคอมพิวเตอร์นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสเปค อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ อืมไม่อยากจะโม้หยอกเล่น อ่าแล้วก็ นี่คือช่องผมอะครับทุกคน เนี่ย เนี่ยลงตั้งแต่เนี่ยคลิปเนี้ย ขึ้นมาเนี่ย กดติดตามให้หน่อยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามจ้ะ วันนี้เราก็จะมาบ่น บ่นถึงผู้ชมที่ไม่ยอมกดติดตามช่องเรานะ แล้วก็จะให้หมาเป็นพรีเซนเตอร์ น้องหมา น้องหมา น้องหมา
死んでいる。
น้องหมามานี่เร็ว นี่ อึบ มานอนห้องแอนดีกว่า เฮ้ยน่ากลัว กลัวความสูงแล้วหนู แง่ นี่แน่ ต้นหอม โอ้ยคันหัวท่านผู้ชมร้อนอ่ะ ช่วงนี้บ้านใครร้อนบ้างครับบ้านผมเป็นหนึ่งในนั้นที่โคตรร้อนเลยเปิดเปิดพัดลมก็ร้อน ใคร โลก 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 โลกจ๋า โลกจ๋า สวัสดีหน่อยจ้า แม่ นี่ตีมา ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะเออผมก็จะมารีวิวห้องคอม ก็รีวิวไปแล้วนี่หว่าจะรีวิวอะไรกันหมดบทคอนเทนต์อะไม่รู้จะทำอะไรต่อดี รีวิวหมาก็รีวิวไปแล้ว ฮะมันเยี่ยว จะเยี่ยวทำไมเนี่ยโอ้ย โอ้โหฟินสุดๆไปเลย ฟินสุดๆไปเลย เออเออเยี่ยวก็ดีนะอย่าขี้เลยลูกโอเคนะ เออห้องผมมันก็จะมีอยู่แค่นั้นเออแล้วดูแล้วดูการทาสีนี่ผมทาเอง ด้วยความเป็นจิตรกรของผมนะดูดูดูอ๋อเขาเรียกว่าลายด่างลายด่าง เนี่ยมีมีรูปยิ้มด้วยมีรูปยิ้มด้วย เฟี้ยววะเฟี้ยววะ ช่องไหนก็ทำแบบผมไม่ได้เออ ช่องผมทำได้แค่ช่องเดียวมันเป็นสไตล์ เนาะเนาะเนาะ ใครอยากเห็นหน้าเจ้าของคลิปก็ เจ้าของคลิปแล้วก็ก็ ก็ฝากกดไลค์กดไลค์กันเยอะๆหน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยผมเริ่มจะท้อแล้ว ทำ YouTube มาตั้งนานสุดท้ายก็ไม่มีใครดูอ่ะ ใครที่ดูจบแล้วก็ บอกด้วยนะครับเดี๋ยวก็ทับฉีดเลยหรอกลูก แม่ ผมลงคลิปไปเยอะมากเลย โอ้ย ยี่สิบแปดวิว สามสิบหกวิวห้าสิบเจ็ดวิว สามสิบแปดสี่สิบ สี่หกเอ้ยแต่มันก็พัฒนาอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้ก็ใช้เป็นกล้องมือถือถ่ายนะ ใครอยากรู้อะไรอีกทีก็มาคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวไปตอบทุกคอมเมนต์นะ โอเคไหมลูก สวัสดีสวัสดีปิดคลิปให้หน่อย มา เลิก ปิดคลิปให้หน่อย เลิก ผมจะฟัดกับหมาแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ห้านาทีพอแล้วผมเริ่มร้อนแล้ว เหงื่อออกแล้ว ใครอยากเห็นคลิปรีวิวหมาอีกตัวนึงก็บอกมา มันดมหาอะไรอะ โอเคโอเคปิดคลิปจริงๆแล้วใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับหมาตัวนี้นะครับเพื่ออันนี้ถือว่าเพื่อค่าอาหารหมานะครับ โอเคไหมครับเฮ้ยโอ้คิดว่าฉี่ถือว่าเป็นเพื่อค่าอาหารหมานะครับทุกคน ผมก็ไม่มีค่าอาหารหมาครับ ผมผมยากไหลจริงๆอ่ะ อ่าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เงี้ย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 บายบายนะครับท่านผู้ชมสวัสดีบายบาย บายบายกินหน่อยหนึ่งครับ ไม่กินด้วยไปแล้วปิดคลิป แล้วก็อย่าลืม กดติดตามย้ำเป็นพันรอบแล้ว กล้องไม่โฟกัสเออนั่นแหละดีมากอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สี่สามสี่สาม sub แล้วผู้ติดตามสี่สามแล้วสี่สามแล้วภาคภูมิใจภาคภูมิใจ เอ้ย ยังไม่ทันรีวิว ยังไม่ทันรีวิวเซ็ตคีย์บอร์ดเลยนี่หว่า นี่ก็เป็น หูฟังซิกโน เมายืมเพื่อนมาไอ้นี่ก็ยืมเพื่อนมาไอ้นี่ก็ยืมเพื่อนมาเออแล้วก็มีนี่ด้วยอะไรวะ เวทสี่กิโล แล้วก็มีดอกไม้ นี่แล้วก็มีกล่องเน็ตนะ ไอ้พวกด้านบนก็ตั้งไว้ตกแต่งเฉยๆนี่แต่พวกด้านล่างนี่ สุดยอดเลยนี่นี่เจ้าของคลิปชื่อแอนชื่อแอนนะ ทำมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะเป็นชาติแล้ว ส่วนคีย์บอร์ดนี่ก็ใช้มา สามปีมั้งเมาส์ก็ใช้มาสามปีพังไปหนึ่งรอบซ่อมมาหนึ่งรอบ แม่งความสามารถล้วนๆเก่งเกินห้ามใจ ใครอยากรู้ว่าในลิ้นชักนี้มีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์โอเค เป็นคลิปจริงๆอุ้ย มันมันมันขี้ มันขี้